แต่เขาก็เอาหมดทุกลูกแหละแต่เขาคัดไซส์
คัดไซส์คัดรูปร่างนี่
ไม่มีกระดาษได้ไงก็ซื้อมาตั้งเยอะตัวบานเนี่ย
เหมือนไอ้เนี่ยเลย เหมือนมังคุดอะสวยๆตรงนอกหมด
ใช่
ตอนนี้
อยู่ตำบลนาสัก
ผมบอกเป็นก็บอกมันง่ายนะ
ถามว่าถนัดไหมก็ไม่ค่อยถนัดแล้วเพราะว่ามีแต่ขาย
ใหญ่กว่าหน่อยนะ
โล 7ไม่ถึงโล 7
ผมซื้อมา3 วัน 4 วันติดตั้งแต่วันฝนตกอ่ะ
โอ้เปียกหมดเลยวันนั้น
โอ้โหก็นี่ตรงนี้ลูกอะเยี่ยไม่รอด
ไม่รอด นี่ครับ เนื้อกำลังกิน เนื้อกำลังกินนะ
ครับบอกเลยลุง เอาแบบไอ้เนี่ย ไปถึงบ้านแล้วกินง่าย บ้านเพื่อนผมอยู่กับทิว
อ๋ออยู่กับทิว
อยู่กับทิว
ก่อนถึง
มันตรงอย่างเดียวเลยไม่ได้ขับไปง่าย
อันนี้อยู่บางเบิดอยู่ชายเลเลย
อ๋อ
ไม่เห็นใครก็ไม่ไปชัด